Why so serious?
ครับกับสวัสดีครับอยู่กับผมโจ๊กเกอร์เกม Channel เย้ วันนี้ผมแบบรู้สึกว่างมากตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งยี่สิบเอ็ด
What the fuck was that?
อัดเรามาอัด Five Nights at Freddy's เล่นกันนี่มันบ้าไปแล้ว ใช่ อืมแล้วก็อ่ะ คือแบบ อยากจะลงคลิปบ้างไม่มีเวลาลงคลิปเลยเพราะช่วงนี้โควิดระบาดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ถ้าจำเป็นก็ออกถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนะครับโอเคเรามาเริ่มคืนแรกกันเลย ดำดาดำดาดำรอรอรอ มามามา รับสายเออ ถ้าไฟฟ้ามันตัดนี่ปิดเลยนะเนี่ยโอเคไฟฟ้าตัดปิดเลย ไฟฟ้ามันลดด้วย ก็ก็ต้องขอกราบอภัยนะครับแบบ คือแบบแบบยังไงเดีย ถ้าพลังงานมันลดมันก็อย่างนั้นนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ก็กังวลไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนเลย โก้พอตัว อืม มามา อืม น่าดดำดำดำ มาจากเสียงมึงนี่เอง ตอนนี้เรามาตีหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เย้ เออแค่นี้ ตอนนี้ power light เหลืออยู่แปดสิบเจ็ดนะครับ ก็ไม่ค่อยนั่นหรอก อ่ะเหลือแปดหกละ โอเคเช็คอย่างไวครับเช็คอย่างไว ขอกดสำรวจแป๊บนึง โอเคโล่งไม่มี ก็นานพอตัวนะเนี่ย เฮ้ย ฟ็อกซี่ อารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติครับท่านผู้ชม หึ โอเค ปกติ ปกติครับ ตอนนี้เรามาตีสองแล้ว อ่า ลืมบอกไปนะครับ คือผมเนี่ยจะเล่นแบบเป็นแบบคลิปๆเลย แบบหนึ่งคืนหนึ่งคลิป หนึ่งคืนหนึ่งคลิปนะครับ เราจะเล่นอย่างนี้เป็นแบบ เราจะได้แบบไม่เหงากัน อ่า หนึ่งคืนหนึ่งคลิป คืนที่หนึ่งคืนที่สองอะไรเงี้ย ถ้าผมไม่ผ่านก็ ถ้าคืนที่สามคืนที่สี่ ถ้าผมไม่ผ่านก็อาจจะแบบเล่นใหม่สักรอบสองรอบก็ได้ เออ หรือว่าอีกรอบนึงก็ดีแบบ อ่า ครั้งแรกไม่ผ่าน อ่า ก็ครั้งที่สอง ถ้าครั้งที่สองไม่ผ่านก็ต้องมาแก้มือใหม่ เป็นแบบ เราจะได้แบบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็ แบบเผื่อมันไม่มีคลิปอะไรจะดูแล้วก็ดู อันนี้ไปพลางๆเล่นก่อนก็ได้ แก้เครียด เออ ดูคนทรมานตัวเองเงี้ย อืม เออ กูบ้าละ ไม่ใช่เขานะ ผมนี่แหละ <laughs> ผมบ้าแล้วเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดี ต้องมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ นี่ มามามา ต่อต่อ อ่า อืม แบตเหลือหกแปดเว้ย ไม่หมด ทำไมมันลดเร็วจังวะ เดดีดุมดุมดุมดีดีดิมดีดีดิมดีดีดิม ตึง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  ใช่ปะวะ ว้าว ตีสามแล้วครับท่านผู้ชม อืม ยังไม่เคลื่อนไหว เฮ้ย เดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่พอ โอเค ยังไม่เคลื่อนไหว เราก็รอไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม แน่แน่แน่อุ้ย
What the fuck was that?
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอนหลอนหลอน อุ้ยหลอนหลอนหลอน พี่เป็ด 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 โอ้ย พี่เป็ดยังอยู่ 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 โอเคอุ้ยมันมองกล้องมันมองกล้อง มองเป็นดาราเลย นะวะ โอเค ตอนนี้ตีสามแล้วตีสามแล้วอุ้ย ขนลุกสู้ เราก็ต้องเช็คสถานการณ์ไปเลยครับ โอเค โอเคยังอยู่เหมือนเดิม นี่นะอีกแล้วอีกแล้ว โอเค มันเริ่มเข้าใกล้หาแล้วครับท่านผู้ชม ขออนุญาตปิดเผื่อไว้ก่อน ตอนนี้เป็ดยังอยู่ที่เดิม โอเค เช็คแป๊บ โอเคมันไปคำสามครับท่านผู้ชม มามาตีสี่แล้วตีสี่แล้ว ทางไหนวะ เราต้องใช้เราต้องใช้จิตสัมผัส ขอเชิญคุณริว มาในณที่นี้ด้วยครับ
ริวจะไม่ยุ่ง
นี่เกือบเกือบกดไม่ได้แล้ว อืมอืม โอ้ยโอ้ย อ่า
What the fuck was that?
อ่าเฮ้ อ่าฮะ ยังอยู่ นานพอตัวเลยนะเนี่ย ขอปิดตรงนี้ก่อน เอ้ย เยี่ยมเลย อุ้ย เย้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยว ยังไม่พร้อม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ กับผมโจ๊กเกอร์เกม Channel บ๊ายบาย